สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆอยู่กับช่อง Tron System ครับ โลกล้อมไทยเปิดด่านกัมพูชาลุ้นรัฐบาลอนุทินจะปิดเกมอย่างไรครับ บทความจาก เนชั่นสุดสัปดาห์ ต่อมา3เหล่าทัพประเมินสถานการณ์ตรงกันปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาสอเขารากยาวข้ามปีเหตุทั้งสองประเทศยังหาจุดกึ่งกลางร่วมกันไม่ได้การเจรจาทวิภาคีเหมือนพายเรืออยู่ในอ่าง หากมองในมิติการรบการยืนในระยะยาวแน่นอนฝ่ายไทยได้เปรียบกว่าฝ่ายกัมพูชา แต่หากเป็นการเดินเกมการต่างประเทศฝ่ายไทยยังคงต้องตามแก้เกมฝ่ายกัมพูชา เหตุกัมพูชามีฝ่ายการเมืองที่เข้มแข็ง เดินไปในทิศทางเดียวกันนำไปสู่เป้าหมายเดียวกัน คู่ต่อกรของไทยไม่ว่าจะอดีตหรือปัจจุบันก็ยังเป็นฮุนเซน ส่วนฝ่ายไทยมีการปรับเปลี่ยนผู้นำประเทศส่งไม้ต่อคนแล้วคนเล่ารวมถึงระดับผบ.เหล่าทัพ แม่ทัพนายกองจึงขาดการเชื่อมต่อดังนั้นการเมืองภายในประเทศจึงไร้เสถียรภาพกลายเป็นจุดอ่อนที่ฝ่ายไทยเป็นรองกัมพูชา เมื่อเร็วๆนี้พลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศควันออกหูทำหนังสือประท้วงสิงคโปร์ตำหนิการแสดงท่าทีจุดยืนสิงคโปร์ต่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่กล่าวหาว่าไทยรังแกกัมพูชาโดยหนังสือ มีคำพูดเชิงตัดพ้อว่าเวลาที่ไทย มีอะไร จะคิดถึงสิงคโปร์ เป็นชาติแรกเสมอและอยากให้สิงคโปร์นึกถึงไทยเป็นชาติแรกด้วยเช่นกัน ต่อมาสิงคโปร์จึงได้ปรับท่าทีพร้อมแสดงความเสียใจต่อกรณีดังกล่าวเนื่องจากกองทัพอากาศสิงคโปร์ได้ใช้ทรัพยากรไทยเช่นพื้นที่การฝึกทางทหารในรูปแบบการฝึกร่วมกับกองทัพอากาศไทย เช่น การฝึกเฉพาะกิจภายใต้รหัส Air Tising ซึ่งจัดขึ้นทุกปีตั้งแต่ปี 2526 เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวคิดและเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติ การทางทหารผสม การฝึกผสมคอปไทเกอร์ซึ่งเป็นการฝึกร่วมขนาดใหญ่กับสหรัฐอเมริกาการฝึกเหล่านี้มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะนักบินกระชับความสัมพันธ์และเสริมสร้างศักยภาพทหารรบร่วมกัน เช่นเดียวกับพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกส่งสัญญาณผ่าน พลตรี วินชัยสุวารีโฆษกกองทัพบก ไปถึงมาเลเซียวันถูกมองไม่เป็นกลางหลังอันวาฮิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียรับข้อมูลฝ่ายเดียวจากฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา กรณีสำนักข่าวเบอร์นามาของมาเลเซียรายงานว่าอันวาฮิบราฮิมนายกมาเลเซียและประธานอาเซียน ได้โทรศัพท์พูดคุยกับอนุทินชาญวีรกุลผู้นำนายกไทยเมื่อ 18 กันยายน 2568 โดยได้มีการหารือถึงพัฒนาการล่าสุดของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ต่อมานายกมาเลเซียโพสต์บนเฟซบุ๊กระบุว่าให้ทั้งสองฝ่ายรักษาสันติภาพและหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่นำไปสู่ความตึงเครียดโดยไม่จำเป็นรวมถึงขอให้มีการแก้ไขประเด็นต่างๆผ่านการเจรจาในการประชุมสมัยวิสามัญของคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม JBC ไทยกัมพูชา การแสดงท่าทีของอันวาอิบราฮิมเกิดขึ้นภายหลังฮุนมาเน็ตร้องขอให้แทรกแซงต่อกรณีตำรวจควบคุมฝูงชนใช้แก๊สน้ำตาและกระสุนยางกับชาวกัมพูชาระงับเหตุไม่ให้รื้อรั้วลวดหนามอยู่ในอธิปไตยไทยที่บ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว หน่วยงานความมั่นคงของไทยชี้ว่าอันวาหวังใช้กรณีชายแดนไทยกัมพูชาปูทางให้ตัวเองเป็นผู้นำสันติภาพในฐานะประธานอาเซียนและยังมีเรื่องการเมืองภายในของมาเลเซียเข้ามาเกี่ยวข้อง ส่วนสิงคโปร์ มีจุดยืนเคียงข้างสหรัฐอยู่แล้วและมีธุรกิจในกัมพูชาพร้อมทั้งเชื่อว่าไม่มีประเทศไหนจริงใจกับประเทศไทยอย่างแท้จริง ทุกประเทศยึดผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักโดยไม่สนใจหลักการทั้งผลประโยชน์การเมืองและการลงทุนซึ่งซับซ้อนทับกันอยู่ สุดท้ายแล้วประเทศไทยต้องพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุด เราควรปรับท่าทีจะเดินเกมแบบเดิมคงไม่ได้ประเทศไหนทำอะไรแล้วเรารู้สึกไม่โอเคต้องประท้วงส่งสัญญาณกลับไปเพื่อให้เขารู้ว่าเราไม่โอเค เช่นเดียวกับที่กองทัพบกส่งสัญญาณไปยังประเทศมาเลเซียหน่วยงานความมั่นคงระบุว่า จากข้อมูล National Bank of Cambodia NBC และ CDC เคยรายงานต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในกัมพูชา 10 ชาติที่ลงทุนอุตสาหกรรมต่างๆในประเทศกัมพูชาปี 2567 พบว่าจีน 49.82% เวียดนาม 8.11% เกาหลีใต้ 5-6% ญี่ปุ่น 4-5% สิงคโปร์ 3.83% มาเลเซีย 2-3% ไทย 1-3% แคนาดา 8.6% ส่วนราชอาณาจักร 1-2% สหรัฐอเมริกา 1 ถึง 1.5% โดย 10 ชาติเหล่านี้ล้วนได้รับผลกระทบจากกรณีการปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาและคาดหวังให้2ประเทศเร่งหาทางออกคลี่คลายปัญหาโดยเร็วเพื่อบรรเทาผลกระทบการลงทุนของตัวเองในกัมพูชาหากปล่อยสถานการณ์ลากยาวสุดท้ายไทยจะถูกบีบให้เปิดด่านด่วนในที่สุด ดังนั้น จึงต้องจับตาว่าทิศทางประเทศไทยภายใต้การนำของรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยโดยนายกอนุทิน จะปิดเกมชายแดนไทยกัมพูชา ด้วยวิธีการใดภายใต้เงื่อนไขกัมพูชาต้องสิ้นสภาพภัยคุกคามและไม่เสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียว เพื่อนๆครับพูดคุยทักทายคอมเมนต์กันได้นะครับ10ชาติเหล่านี้แหละ ที่จะกดดันประเทศไทยหรือเปล่า เพราะว่าถ้ารัฐบาลไทยนะฮะลากยาวในการปิดด่าน แต่ตบะแตกของฮุนเซนเขาบอกว่าให้ปิดไปเลย100 ปีไปเลย ฮุนเซนอยู่ไม่ถึง100 ปีแน่นอนอาจจะ 4-5 ปีข้างหน้านี้อาจจะตุยก็ได้เพราะปัญหาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะฮะฮุนเซนนี่ท้องป่องขาลีบ แสดงว่ามีโรคภัยไข้เจ็บนะครับเป็นเบาหวานความดันโรคหัวใจอะไรต่างๆนะฮะ แต่ว่าตบะแตกแค่นั้นล่ะปิดยาวๆนะฮะตั้งแต่นะครับทพ.ภาค 1 ภาค 2 จันทบุรีตราดนะฮะ มี บ่อนคาสิโนรับรองฮุนเซนไม่มีรายได้แน่นอนครั้นจะขายพืชผลทางเกษตรให้ไทยก็ปิด ด่านนะฮะฮุนเซนตอนนี้ก็นะครับหาทางลงว่างั้นเถอะปล่อยให้ มาเลเซียนี้ โดยมาเลเซียไม่เป็นกลางเลยนะฮะจะเอน จะเข้าข้างฮุนเซนสักหน่อยจะเข้าข้างกัมพูชานะครับในการจัดการเรื่องปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็น IOT ไม่ว่าจะเป็น GBC ครับ ทาง อันวาฮิบราฮิมนี่ เป็นตัวตลกของพี่น้องชาวไทยนะครับไม่เป็นกลางแน่นอนครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับประชาชนพี่น้องชาวไทยนั่นแหละครับ ซึ่งเป็นตัวแปร ทำให้รัฐบาลทำใจลำบาก ถ้ารัฐบาลเอาใจ10ชาติเหล่านี้แล้วพี่น้องไทยบอกว่าให้จบที่รุ่นเรานั่นหมายถึงว่าพี่น้องชาวไทยยอมเจ็บคนชายแดนน่ะชายแดนกัมพูชายอมเจ็บ ให้มันจบที่รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายนั่นแหละ รุ่นเรานั่นแหละเพื่อที่จะให้ลูกหลานเราไม่มีปัญหา ถ้ามีสงครามรอบสองนี้ให้จัดการเด็ดขาดให้ทหารจัดการเด็ดขาดไปเลยนะฮะ พี่น้องชาวไทยบังคับให้พอพักหนึ่งแหละ แถวจันทบุรีตราดสระแก้วอรัญญประเทศ มีพี่น้อง ฝั่งกัมพูชา ถูกหลอกกลับประเทศตนเองทำงานที่ประเทศไทย 7-8 แสนถึง1 ล้านคนต้องกลับประเทศตนเองเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าฮุนเซนบอกว่ามีงานมีการรองรับให้ทำสุดท้ายทำแค่ ประมาณ 3-4 หมื่นคน และการทำงานเขาเอาตั้งแต่ 30 ปลายๆลงมา ถ้าอายุ 30 ไปปลายแล้วไม่เอาและ 40 ก็ไม่เอาและหางานยากนะจำเป็นต้องทะลักเข้ามาที่ไทย